พาเที่ยวชิงช้าสวรรค์เอเชียทิก มาดูสาวๆถ่ายรูปกับชิงช้าสวรรค์เอเชียทิก ดูเอเชียทิกเนี่ย ชิงช้าสวรรค์สวยงามมากเลยเนี่ย ยิ่งใหญ่มากๆ คนมายืนดูยืนชมนี่ก็เยอะมากเลยเนี่ย เดินไปเดินมามีแต่สาวๆหนุ่มๆทั้งนั้นเลย นี่คือศรีวิไลของประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวชอบใจมากเลยนะ ดูสาวถ่ายรูป คือสาวแอ๊บแบ๊วมากเลยถ่ายรูปนะ โอ้โห ชิงช้าสวรรค์เนี่ย ดูเบียร์ช้างเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบียร์ช้าง เขาเจ้าขายเบียร์ช้างอยู่ในชิงช้าสวรรค์นะ สามารถกินได้ อันนี้ก็จะมีคนมานั่งเล่นด้วย ฝรั่งก็เดินไป บางคนก็เดินมาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะ ดู สุดยอดมากๆ เที่ยวไทยนะ ตรงนี้ก็คนเยอะมากเลย มุมนี้ก็นะ เขาเจ้าก็มายืนถ่ายรูปกันทั้งนั้นเลยเนี่ย ฝรั่งมายืนดูเนี่ย พาสาวๆมายืนดู เดินไปแล้วนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นคนศาสนาอิสลามเนี่ย ผ้าคลุมหัวเนี่ย เขาเจ้ามาเที่ยว นี่ก็จะมีคนหล่อเดินมาด้วยท่านผู้ชมนะ เขาเจ้าก็เดินไปเดินมา เดินช้อปปิ้ง เดินเที่ยวเนาะ โอ้ ชิงช้าสวรรค์นี่เด่นมากเลย อยู่เอเชียทิก มีไฟแมบๆด้วยท่านผู้ชม ชิงช้าสวรรค์นะ เนี่ยฝรั่งเดินมาแล้ว ดูเสร็จแล้วก็เดินมา สาวตรงนี้ก็ยังถ่ายรูปเหมือนเดิมเลย เขาเจ้ามาเที่ยวก็เยอะมากเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็หลายพอสมควร เห็นไหม เจ้าเดินมา เจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย เดินไปเดินมา อยู่ชิงช้าสวรรค์นี่แหละท่านผู้ชม นี่คือความสวยงามของชิงช้าสวรรค์ สามารถกินเบียร์ช้างได้เด้อท่านผู้ชม อยู่ข้างบนน่ะ กินเบียร์ช้างได้เนาะ สวยงามไหมครับ สวยงามไหมครับ สวยงามมากๆ สุดยอดเลย สุดยอดจริงๆเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม เขยภูไทจะหามุมสวยๆ งามๆ ให้ดูเลยเนี่ย ชิงช้าสวรรค์เนี่ย เขยภูไทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยภูไทจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ